โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย มีพื้นที่ แปด ไร่ สองงาน เจ็ดสิบแปด ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งพันแปดสิบสี่ คน ครู ห้าสิบสาม คน พนักงานราชการ สาม คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง สอง คน ภายใต้การบริหารโรงเรียนของว่าที่พันตรีสมภูมิ รวิวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน สาม คน คือนายเงินจี้กระโทก รองฝ่ายบริหารงานบุคคล และกำกับดูแลการเรียนการสอน ระดับปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นายกิตชัยชมพูวิเศษ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และกำกับดูแลการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นางผกาพันธ์ผาเจริญ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และกำกับดูแลการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ ได้ผ่านการประเมินเพื่อรับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบในด้านต่างๆหลายด้าน เช่น โรงเรียนสีขาว โรงเรียนต้นแบบโรงเรียนระดับประถมศึกษา โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนในฝัน โรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โรงเรียนได้รับเข้าไว้ในความอนุเคราะห์ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเห็นคุณประโยชน์จากหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย และเป็นที่ยกย่องเชิดชูเกียรติไปทั่วโลก คณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนผู้มีส่วนร่วมทุกคน ได้ยินยอมพร้อมใจกัน น้อมนำกำหนดเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไว้ในนโยบาย แผนกลยุทธ์ของโรงเรียน และได้นำมาจัดทำเป็นโครงการ กิจกรรม เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ เพื่อขับเคลื่อนให้บังเกิดผลสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืนตลอดไป โดยมีการกำกับติดตามประเมินผล และนำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นทุกๆปี ซึ่งนอกเหนือจากผู้อุปถัมภ์หลักที่ให้การสนับสนุนด้านปัจจัยและทรัพยากรการบริหาร คือมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ และมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนยังมีเครือข่ายทั้งที่เป็นหน่วยงานราชการและองค์กรเอกชนหลายส่วน เช่น กลุ่มโรงเรียนในเครือข่ายที่สี่ เทศบาลตำบลหนองสองห้อง องค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบกหวาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ายบกหวาน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดโพชัยพระอารามหลวง วัดศิลาเขตอุดม วัดอรัญญิกาวาส ชมรมผู้ปกครองนักเรียน ชมรมศิษย์เก่า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ และเอกชนผู้มีจิตศรัทธาหลายๆส่วน นับว่าเป็นการระดมทรัพยากรในการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในรูปแบบของทุนทรัพย์ วัสดุสิ่งของ กำลังความคิด และกำลังคน จึงช่วยให้การดำเนินงานตามโครงการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นไปอย่างมีประสิทธิผลดังต่อไปนี้ การดำเนินงานด้านวิชาการ โรงเรียนได้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าไว้ในทุกกลุ่มสาระ มีกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้คือ กิจกรรมการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ซึ่งได้รับเงินทุนสนับสนุนจากมูลนิธิทุกๆปี แต่เนื่องจากโรงเรียนมีข้อจำกัดในด้านพื้นที่ จึงได้แก้ปัญหาโดยการปลูกพืชผักแบบไฮโดรโปนิก หรือพืชไร้ดิน และการปลูกผักในกระถาง การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ ซึ่งสามารถนำมาเป็นวัตถุดิบในการปรุงเป็นอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน และทำให้นักเรียนได้ฝึกอาชีพ และมีเงินรายได้ส่วนหนึ่ง กิจกรรมจักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ โดยอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นช่วยถ่ายทอดความรู้ กิจกรรมทำดอกไม้จันทน์ ซึ่งผลิตภัณฑ์สามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้ในระหว่างเรียน กิจกรรมประดิษฐ์วัสดุเหลือใช้และวัสดุรีไซเคิล กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า กิจกรรมประหยัดพลังงาน กิจกรรมเสริมสวย กิจกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ กิจกรรมวันอาเซียน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน กิจกรรมวันคริสต์มาส เพื่อฝึกการใช้ภาษาอังกฤษ กิจกรรมนำเสนอความรู้หน้าเสาธง กิจกรรมดนตรี กิจกรรมนาฏศิลป์ กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมวันสำคัญ โรงเรียนเห็นความสำคัญของสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ที่มีผลต่อสุขภาพทั้งด้านร่างกายและจิตใจของนักเรียน และก่อให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ดังนั้นจึงได้ทุ่มเทในการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ พัฒนาอาคารสถานที่ จัดทำสวนหย่อม ปลูกไม้ยืนต้น เพื่อให้มีสภาพบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ร่มรื่น สะอาดสวยงามอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังได้จัดสร้างแหล่งเรียนรู้ต่างๆอย่างหลากหลายครบถ้วน เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคณิตศาสตร์ ห้องจริยศึกษา ห้องดนตรี ห้องนาฏศิลป์ กิจกรรมกีฬาภายใน โรงเรียนยังมีกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้โดยประสบการณ์ตรง และสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติบนพื้นฐานของความมีระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม และสอดคล้องวัฒนธรรม อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เช่น กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทาย กิจกรรมคติธรรมวันละข้อ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระสัปดาห์ละครั้ง โดยพระครูสอนศีลธรรมในโรงเรียน กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมยุวกาชาด กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ผู้บริหารโรงเรียน เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และมีคุณธรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้นำสร้างศรัทธาและสร้างแบบอย่างที่ดี แก่คณะครู นักเรียนและชุมชน โรงเรียนเห็นความสำคัญของบุคลากร จึงได้อบรมพัฒนาบุคลากร ให้มีเจตคติที่ดี มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และให้สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้เป็นอย่างดี เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพชอบ องค์ประกอบสามห่วงสองเงื่อนไข พอประมาณมีเหตุผลเป็นกลไก ภูมิคุ้มภัยไม่ประมาทขาดปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรมประจำจิต สองเงื่อนติดผูกใจใฝ่อุตสาห์ ถึงมีมากมีน้อยค่อยพัฒนา สร้างความสามัคคีมีแบ่งปัน ไม่เห่อเหิมเกินตัวมัวเอาอย่าง ขยันสร้างอดออมย่อมสุขสันต์ พ่อหยิบยื่นหลักใจใหญ่อนันต์ เพียงเรานั้นทำจริงอย่านิ่งนอน เศรษฐกิจเศรษฐใจให้ควบคู่ พระองค์ผู้ปรีชานำมาสอน ขอพระองค์ทรงเจริญนิรันดร จตุพรพิพัฒน์ไทยไทยเจริญ